เตรียมสมองให้พร้อมสำหรับการหลุดโลก ไปกับเรื่องราวเหนือจริงที่ซับซ้อน ซ่อนเงื่อน และชวนให้ตั้งคำถามกับทุกสิ่งในชีวิต นั่นคือ หนึ่ง คิว แปดสี่ มหากาพย์นวนิยายของปรมาจารย์ฮารุกิ มูราคามิครับ บทสรุปนี้จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกคู่ขนาน ที่เต็มไปด้วยปริศนา ความรัก การตามหาความจริง และข้อคิดที่กินใจคนยุคนี้ หนึ่ง คิว แปดสี่ เมื่อจันทร์สองดวงไม่ได้มีแค่ในรูปวาด แต่มาอยู่บนฟ้าจริงแล้ว สวัสดีครับทุกคน เคยไหมครับ ที่ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ โลกมันเปลี่ยนไปหรือเปล่าวะ หรือบางทีก็คิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้ามันจริงเหรอวะ ถ้าคุณเคยมีความคิดเหล่านี้ ผมขอบอกเลยนะครับ ว่าคุณมาถูกที่แล้ว เพราะวันนี้ผมจะพาคุณมาเปิดประตูสู่โลกคู่ขนาน กับหนังสือที่คนทั่วโลกพูดถึง และทำให้คุณต้องกลับมาตั้งคำถามกับความจริงในชีวิต นั่นคือ หนึ่ง คิว แปดสี่ โดยนักเขียนระดับโลกฮารุกิ มูราคามิครับ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้เป็นแค่นิยายไซไฟหรือแฟนตาซีธรรมดานะครับ แต่มันคืองานศิลปะที่บรรจงสร้างโลกอีกใบขึ้นมา เพื่อสำรวจจิตใจมนุษย์ ความโดดเดี่ยว ความรัก และการตามหาความหมายในโลกที่ดูเหมือนจะบิดเบี้ยว รับรองว่าฟังจบวันนี้ คุณจะมองความจริงในชีวิตเปลี่ยนไปตลอดกาล แต่ก่อนที่เราจะกระโดดเข้าสู่โลกที่มีจันทร์สองดวง ผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าสิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้ เป็นแค่น้ำจิ้มเล็กๆ น้อยๆเท่านั้นนะครับ เพราะเนื้อหาในหนังสือมันลึกซึ้ง ซับซ้อน และเต็มไปด้วยสัญลักษณ์ที่ชวนให้ตีความมากมาย ใครฟังแล้วรู้สึกว่าโดนใจ หรืออยากหลุดเข้าไปในโลก หนึ่ง คิว แปดสี่ แล้ว ผมขอแนะนำให้คุณรีบไปหาซื้อหนังสือ หนึ่ง คิว แปดสี่ ฉบับแปลไทยมี สาม เล่มจบของฮารุกิ มูราคามิมาอ่านโดยด่วน รับรองว่าคุณจะโดนดูดเข้าไปในเรื่องราว และใช้เวลาเป็นเดือนๆกับมันอย่างแน่นอน จุดเริ่มต้นเมื่ออาโอมาเอะเห็นจันทร์สองดวง เรื่องราวมันเริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ครับ แต่ไม่ใช่ปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ที่เราคุ้นเคยนะ ตัวละครแรกของเราคืออาโอมาเอะเทรนเนอร์สาวฟิตเนสที่ภายนอกดูแข็งแรง แต่เบื้องหลังเธอมีอาชีพเป็นมือสังหารครับ เธอรับงานจัดการกับผู้ชายที่ใช้ความรุนแรงกับผู้หญิง และทำผิดกฎหมายที่ตำรวจไม่สามารถจัดการได้ ถ้าเป็นสมัยนี้ก็คือฮีโร่สาย dark ที่จัดการวายร้ายนอกระบบนั่นแหละครับ วันหนึ่งในขณะที่อาโอมาเอะกำลังติดอยู่บนทางด่วนที่รถติดหนัก เธอก็ตัดสินใจเดินลงจากรถ แล้วเดินไปตามบันไดหนีไฟเพื่อลงจากทางด่วน และนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่เธอสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่ผิดปกติ จันทร์บนท้องฟ้าไม่ได้มีดวงเดียว แต่มีถึงสองดวง นี่คือสัญญาณแรกที่บอกว่าเธอไม่ได้อยู่ในโลกใบเดิมอีกต่อไปแล้วครับ เธอได้ก้าวเข้าสู่ปี หนึ่ง คิว แปดสี่ Q ย่อมาจาก question mark หรือเครื่องหมายคำถาม นั่นคือโลกที่เต็มไปด้วยปริศนาและคำถามต่างๆ เหมือนเวลาคุณตื่นนอนมาแล้วพบว่า เอ๊ะ ทำไมปฏิทินมันไม่ตรงกับเมื่อวานวะ นั่นแหละครับ คือความรู้สึกของอาโอมาลีครับ อีกฝั่งของเรื่องราว เมื่อเทงโกะต้องเขียนเรื่องผี อีกหนึ่งตัวละครหลักคือเทงโกะ ครูสอนคณิตศาสตร์หนุ่ม ที่แสนจะธรรมดา แต่เขากลับมีความลับ เขาคือนักเขียนเงาที่รับจ้างเขียนนิยายให้กับนักเขียนใหม่ครับ ถ้าเป็นสมัยนี้ก็คือ ผีเขียนนิยายที่เบื้องหลังงานวรรณกรรมดัง ๆ นั่นแหละ วันหนึ่งเทงโกะได้รับมอบหมายให้เขียนนิยายเรื่องดักแด้อากาศ หรือ Air Chrysalis ซึ่งเป็นนิยายที่เด็กสาวลึกลับคนหนึ่งชื่อฟุคาเอดะเป็นคนเขียนขึ้น นิยายเรื่องนี้เล่าถึงกลุ่มสิ่งมีชีวิตเล็ก ๆ ที่มองไม่เห็นที่เรียกว่า Little People Little People สามารถถักทอดักแด้อากาศออกมาได้ และสามารถควบคุมความคิดของคนได้ ยิ่งเทงโกะเขียนเรื่องนี้ไปเรื่อยๆ เขาก็ยิ่งรู้สึกว่าโลกที่ฟูคาเอดะเล่ามามันจริงมากกว่าที่จะเป็นแค่นิยาย และนี่แหละครับ คือสิ่งที่นำพาเทงโกะเข้าสู่โลก หนึ่ง คิว แปดสี่ เช่นกัน ดราม่ามันอยู่ตรงนี้ครับ คือเรื่องราวของอาโอมาเอะและเทงโกะดำเนินไปแบบคู่ขนาน พวกเขาต่างรู้สึกว่าโลกที่อยู่มันแปลกไป มีบางอย่างผิดปกติ แต่ก็ไม่รู้ว่าคืออะไร และพวกเขาจะกลับไปโลกใบเดิมได้ยังไง มันเหมือนกับการที่เราสองคนเดินอยู่คนละซีกโลก แล้วก็ต่างคนต่างเห็นพระจันทร์สองดวงเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายก็เห็นเหมือนกันนั่นแหละครับ ปริศนาอย่างหนึ่งของโลก หนึ่ง คิว แปดสี่ คือ Little People และ Leader เมื่อเรื่องราวดำเนินไปเรื่อยๆ นะครับ เราก็จะได้รู้จักกับปริศนาต่างๆ ในโลก หนึ่ง คิว แปดสี่ ครับ Little People สิ่งมีชีวิตเล็กๆ ที่มองไม่เห็น แต่มีอิทธิพลต่อความคิดและการกระทำของมนุษย์ครับ พวกเขาสามารถสร้างตัวแทนของตัวเองขึ้นมาในโลกมนุษย์ได้ นั่นคือ Leader ครับ Leader คือผู้นำลัทธิลึกลับที่มีอิทธิพลอย่างมาก และเป็นเหมือนหุ่นเชิดของ Little People ที่คอยควบคุมผู้คนให้ทำตามความต้องการของพวกเขาครับ อาโอมาเอะและเทงโกะต่างก็เข้าไปพัวพันกับเรื่องราวของ Little People และ Leader นี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ มูราคามิจะพาเราไปสำรวจประเด็นที่ลึกซึ้งมากครับ เช่น เรื่องของลัทธิ การควบคุมความคิด ความรุนแรงที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความสงบ และการตามหาความจริงในโลกที่ดูเหมือนจะบิดเบี้ยวสำหรับคนยุคนี้ที่เจอข่าวปลอม ทฤษฎีสมคบคิด หรือลัทธิประหลาดประหลาดเต็มๆไปหมด หนังสือเล่มนี้จะทำให้คุณเห็นภาพว่าการที่เราเชื่ออะไรง่ายๆ โดยไม่ตั้งคำถาม มันอันตรายแค่ไหนครับ ความรักที่ซ่อนเร้นเมื่อพรหมลิขิตไม่ได้อยู่แค่ในนิยาย สิ่งที่ทำให้เรื่องราวของ หนึ่ง คิว แปดสี่ อบอวลไปด้วยความรู้สึกคือ เรื่องราวความรักที่ซ่อนเร้นและข้ามกาลเวลาของอาโอมาเอะและเทงโกะครับ จริง ๆ แล้วทั้งสองคนรู้จักกันตั้งแต่เด็ก พวกเขาเคยเป็นเพื่อนร่วมชั้นประถมที่เคยมีความรู้สึกดีๆให้กัน แต่ก็ต้องแยกกันไป และตลอดเวลาที่ผ่านมาทั้งสองคนก็ยังคงคิดถึง และตามหากันอยู่ในส่วนลึกของจิตใจ โดยที่แต่ละคนไม่รู้เลยครับว่าอีกฝ่ายกำลังใช้ชีวิตอยู่ในโลก หนึ่ง คิว แปดสี่ เหมือนกัน ความรักของพวกเขาเป็นเหมือนพรหมลิขิตที่เชื่อมโยงพวกเขาไว้เข้าหากัน แม้จะต้องอยู่ในโลกที่บิดเบี้ยวและเต็มไปด้วยอันตราย พวกเขาต้องพยายามตามหากันให้เจอ เพื่อที่จะได้อยู่ร่วมกันในโลกที่ปกติอีกครั้งหนึ่ง มีประโยคหนึ่งในหนังสือที่สะท้อนถึงความรู้สึกที่ไม่อาจลืมเลือนนี้ได้อย่างลึกซึ้งครับ เราต่างถูกผูกพันกันด้วยด้ายสีแดงบางๆ ที่มองไม่เห็น ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนหรือเวลาใด นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของประโยคที่กินใจนะครับ มันเป็นเหมือนการบอกว่าบางทีเราก็มี soulmate ที่รอเราอยู่ ไม่ว่าจะอยู่ในโลกไหนหรือเวลาไหนก็ตามสำหรับคนยุคนี้ที่บางทีก็รู้สึกโดดเดี่ยว หรือไม่เจอคนที่ใช่ หนังสือเล่มนี้จะช่วยให้คุณมีความหวังว่าบางทีคนที่คุณตามหา อาจจะอยู่ในโลกคู่ขนานอีกใบ รอคุณไปค้นหาอยู่ก็ได้นะครับ บทสรุป การค้นหาความจริงและการเป็นตัวเอง เมื่อเรื่องราวดำเนินไปถึงจุดสูงสุด อาโอมาเอะและเทงโกะก็พยายามที่จะเชื่อมโยงกันให้ได้ เพื่อที่จะหาทางกลับไปโลกใบเดิม หรือสร้างโลกใบใหม่ที่พวกเขาจะได้อยู่ร่วมกันอย่างแท้จริง หนึ่ง คิว แปดสี่ ไม่ได้ให้คำตอบสำเร็จรูปกับเรานะครับ แต่มูราคามิจะชวนให้เรามาตั้งคำถามกับ ความจริงคืออะไร สิ่งที่เราเห็น สิ่งที่เราเชื่อ มันคือความจริงทั้งหมดหรือไม่ เราเป็นใคร ตัวตนที่แท้จริงของเราคืออะไร เราถูกกำหนดโดยสิ่งแวดล้อม หรือเราเป็นผู้สร้างตัวตนของเราเอง ความรักที่แท้จริง ความรักสามารถก้าวข้ามผ่านทุกอุปสรรค ทุกมิติ ทุกโลกคู่ขนานได้จริงหรือ พลังของ Little People ในชีวิตเราคืออะไร อะไรคือ Little People ที่คอยควบคุมความคิดและการกระทำของเราในโลกความเป็นจริง หนังสือเล่มนี้จะพาเราไปสำรวจจิตใจของมนุษย์ ความโดดเดี่ยว ความหวัง และความปรารถนาที่จะเชื่อมโยงกับผู้อื่น มันคือการเดินทางที่อาจจะงงๆในบางครั้ง แต่ก็โคตรจะคุ้มค่าที่ได้อ่าน ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าที่เราคุยกันวันนี้เป็นแค่เศษเสี้ยวของเนื้อหาทั้งหมดในหนังสือ หนึ่ง คิว แปดสี่ เท่านั้น รายละเอียดมันซับซ้อนกว่านี้เยอะมากครับ ทั้งตัวละครอื่น ๆ ที่มีความสำคัญ สัญลักษณ์ที่น่าสนใจ การเชื่อมโยงเรื่องราวที่ทำให้เราต้องคิดตามตลอด และบทสรุปที่ปลายเปิดทำให้เราต้องนำกลับไปคิดต่อเอง ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเรื่องราวที่ท้าทายความคิด ลึกซึ้ง และเปิดโลกให้คุณมองสิ่งต่าง ๆ ในมุมใหม่ ผมขอแนะนำให้คุณไปหาหนังสือ หนึ่ง คิว แปดสี่ ฉบับแปลไทยมี สาม เล่มจบของฮารุกิ มุราคามิ มาอ่านโดยด่วนที่สุดครับ รับรองว่าคุณจะตกหลุมรักโลกของมุราคามิ และอาจจะเจอจันทร์สองดวงในชีวิตจริงก็ได้นะครับ